ครับก่อนจะจากกันไปครับเรามารับชมนะฮะโครงการดีๆจากทางไทยเบฟนะครับในวันนี้นำเสนอตอนที่ชื่อว่า SX Talk Series 2024 ครับเมืองสวนป่าปลูกให้เป็นเขาบอกเมืองเย็นได้ครับไปรับชมกันเลยครับ
เชิญค่ะ
ชวนมาร่วมคิดและค้นหาไอเดียเพื่อเมืองที่เขียวกว่า เมืองที่เย็นได้กับ SX Talk Series 2024 ครั้งที่ 1 เมือง สวน ป่า ปลูกให้เป็นเมืองเย็นได้ เมื่อพื้นที่สีเขียวเป็นหนึ่งในทางรอดหลักของคนเมือง ที่ปัจจุบันต้องเผชิญกับสภาวะที่ร้อนและเต็มไปด้วยฝุ่นควัน เวทีเสวนาที่จะมาให้ความรู้และแชร์มุมมองเรื่องความยั่งยืน มาร่วมกันหาทางออกกับกูรูตัวจริง เรื่องการเพิ่มพื้นที่สีเขียวในเมือง เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมภายใต้งาน Sustainability Expo ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มความร่วมมือขององค์กรชั้นนำระดับภูมิภาค
เป็นการ ประชาสัมพันธ์นโยบายนะคะเรื่องของพื้นที่สีเขียว จริงๆแล้วพื้นที่สีเขียวเนี่ยเป็นองค์ประกอบหลักสำคัญในการที่จะทำให้เมืองเป็นเมืองน่าอยู่ เป็นดัชนีชี้วัดความน่าอยู่ของเมืองจำเป็นที่ต้องได้รับความร่วมมือจากทุกๆภาคส่วนนะคะว่าเราก็ต้องมาร่วมมือกันเพิ่มพื้นที่สีเขียวมากขึ้น
และร่วมแชร์มุมมองแนวคิดการสร้างพื้นที่สีเขียวในเขตเมืองใหญ่
ปัจจุบันเนี่ยทุกคนสนใจเรื่องการพัฒนาเมืองให้ยั่งยืนขึ้นสีเขียวขึ้น เพราะฉะนั้นกิจกรรมนี้มันก็เป็นการรวมตัวกันของคนที่สนใจทางด้านนี้ทั้งผู้เชี่ยวชาญ เยาวชน แล้วก็ทุกคนที่จะได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน
ก็รู้สึกมีกำลังใจนะคะว่ามันมีต้นไม้เพิ่มขึ้นนะคะมีสวนเพิ่มขึ้นกระจายกันมากขึ้นข้อสำคัญก็คือว่ามีองค์กรเครือข่ายอะค่ะมาช่วยกันมากขึ้นแล้วเราก็มีการแชร์ข้อมูลกันนะคะมีการทำงานด้วยข้อมูลที่อัปเดตเชื่อว่าต่อไปเนี่ยความร่วมมือจะยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นแล้วก็พื้นที่สีเขียวที่จะเพิ่มมากขึ้นเนี่ยมันน่าจะยั่งยืนแล้วก็กระจายออกไปได้เป็นประโยชน์กับทุกคนได้มากที่สุดนะคะ
ทุกแนวคิดทุกความร่วมมือที่จะช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อม และเพิ่มพื้นที่สีเขียว เพื่อทำให้โลกของเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้น บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน
ครับทางไทยเบฟเองก็มีส่วนร่วมในการที่จะร่วมปลูกต้นไม้นะทำให้
ค่ะ
เมืองเนี่ยมีความสีเขียวร่มเย็นขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็น
น่าอยู่
เรื่องดีๆจากทางไทยเบฟนะครับ
ค่ะ